สวัสดีนะครับทุกท่านผม ArjarnSek นะครับยินดีต้อนรับผู้ชมทุกท่านสู่ช่อง YouTube Channel ArjarnSek 5.0 ครับวันนี้จะมาชวนคุยผ่านมุมมองบรรการเรื่องของเศรษฐกิจการเงินโลก ท่ามกลางวิกฤตโควิด -19 ที่ดูเหมือนจะ ดีขึ้นหรือไม่ดีขึ้นไม่ทราบแต่ว่ามีการปลดนะล็อกดาวน์หลายพื้นที่ทั่วโลกนะครับเพื่อ จะทำให้กิจกรรมทางเศรษฐกิจไปต่อได้นะหรืออาจจะเป็นความอึดอัดนะของผู้คนนะที่ถูกคำสั่งนะให้ปิดเมืองปิดรัฐนะปิดประเทศนะเพื่อจำกัดการแพร่ระบาดของโควิด -19 ก็อาจเป็นไปได้ อย่างวันนี้นะผมขับรถออกไปข้างนอกก็จะเห็นว่าในกรุงเทพมหานครรถลาเริ่มหนาแน่นมากขึ้นจะว่าผู้คนออกมา ทำกิจกรรมนะทางธุรกิจทางเศรษฐกิจมากขึ้น ก็แสดงว่าผู้คนเริ่มคิดถึงเศรษฐกิจมากกว่าจะคิดถึงเรื่องของการป้องกันการแพร่ระบาดแต่ว่าก็เห็นผู้คนเริ่มใส่หน้ากากมากขึ้น สิ่งที่ผมมองเห็นในขณะนี้ก็คือว่าท่ามกลางวิกฤตโควิด -19 แต่เราก็ได้ยินเรื่องของการ แข่งขัน ทางด้านของค่าเงิน currency war หรือสงครามการเงินโลก รอบใหม่นะมันอาจจะมีความระอุอยู่ข้างใต้ โควิด -19 ก็เป็นไปได้นะครับนะมันเป็นการชิงกันระหว่างดิจิตอลหยวนของจีนกับริบ้ารีเทิร์นนะของทางสหรัฐนะแต่สุดท้ายเนี่ยคำตอบคืออะไรเดี๋ยวมาว่ากันนะ คือข่าวในช่วงอาทิตย์ที่ผ่านมา จีนนะก็มีวางแผนที่จะออกเงินสกุล ดิจิตอลซึ่งต้องทำความเข้าใจก่อนว่าเงินสกุลดิจิตอลเนี่ยไม่ใช่เงินอิเล็กทรอนิกส์ธรรมดาไม่ได้แปลว่าสมมติเรามีเงินอยู่ในบัญชีธนาคาร นะ 50,000 บาท แล้วเราเอาเงิน 50,000 บาทนี้มาใช้ในการทำ transaction หรือมีการโอนมีการจ่ายเงินมีการรับเงินเข้ามาลักษณะแบบนี้เขาเรียกว่าเงินอิเล็กทรอนิกส์นะคือใช้เงินสดที่อยู่ในธนาคารจริงๆแล้วก็มีการเข้าไป เขาเรียกว่าโอนถ่ายทำธุรกิจธุรกรรมกันอันนี้เขาเรียกว่าเงินอิเล็กทรอนิกส์ แต่ว่าเงินดิจิตอลหยวนเนี่ยถ้าเราตีความหมายก็คือเขาจะใช้บล็อกเชนเทคโนโลยีบล็อกเชนเทคโนโลยีนี่ก็เป็นเทคโนโลยีประเภทหนึ่งนะของการ ทำสกุลเงินดิจิตอล มันก็จะมีการกระจายนะตามรูปแบบของเขา แต่ความพิเศษของ ดิจิตอลหยวนเนี่ยก็คือว่ามันมีการค้ำประกันจากธนาคารกลางของจีนนะที่เรียกว่า PBOC นั่นคือหมายถึงว่า1ดิจิตอลหยวนท่านจะต้องมีเงินสดจริงๆนะอยู่ในบัญชีธนาคารเนี่ย ก็คือ1หยวนนั่นเองท่านถึงจะสามารถมีเงินคริปโตเคอเรนซีที่เรียกว่าดิจิตอลหยวนนะ ก็พูดง่ายๆคือตอนนี้ธนาคารกลางจีนเนี่ยเริ่มเข้ามาเล่นนะมีบทบาทเข้ามาเล่นนะเป็นผู้ควบคุม การเงินดิจิตอลเข้ามาควบคุมเงินคริปโตเคอเรนซีซึ่งเดิมเนี่ยคริปโตเคอเรนซี มันเป็นส่วนที่ decentralized นะครับมีการกระจายออกไปอย่างเช่น Bitcoin นะ Ethereum Litecoin ที่เขาเรียกว่าใช้บล็อกเชนเทคโนโลยีโดยเฉพาะ Bitcoin เนี่ยเป็นต้นตำรับนะหลังจากเกิดวิกฤตเศรษฐกิจการเงินโลกนะ Great Recession ในปี 2008 เป็นต้นมา Bitcoin ก็ขึ้นชื่อลือชาว่าเป็น เงินตัวใหม่นะที่เรียกว่าคริปโตเคอเรนซี เอามาทำการแลกเปลี่ยนซื้อขายสินค้ากันในกลุ่มเล็กๆและเทคโนโลยีอันนี้คือไม่สามารถควบคุมได้จากส่วนกลางนะเป็น Decentralized คือการกระจายศูนย์หรือการกระจายอำนาจออกไปแต่ผู้ที่ทำ transaction กันนะในทั่วโลกจะมองเห็นได้นะว่าตัวนี้เกิดปรากฏอยู่อันนี้คือแนวคอนเซปต์ของคริปโตเคอเรนซีซึ่งใช้บล็อกเชนเทคโนโลยี ซึ่งผมเคยบอกแล้วว่าในที่สุดเนี่ยถ้าความโดดเด่นของคริปโตเคอเรนซีมากขึ้นมากขึ้นธนาคารกลางเนี่ยซึ่งมีบทบาทในการควบคุม เงิน ไม่ว่าจะเป็นการสร้างเงินนะการไหลเวียนของเงิน นะหรือว่าการ จะปรับแต่งเงินต่างๆก็คงไม่ปล่อยคริปโตเคอเรนซีให้เป็นอิสระนะเพราะว่ามันจะสูญเสียการควบคุม ดังนั้นเนี่ยเมื่อประมาณปีที่แล้วนะที่มีเอกชนจะออกเงินสกุล คริปโตนะที่ชื่อว่า Libra นะโดยมีกลุ่มนะหลาย บริษัทในสหรัฐนะที่นำโดย Facebook นะเป็นเจ้าของไอเดียจะทำเงินสกุลดิจิตอลออกมาซึ่งใช้ เทคโนโลยีนะบล็อกเชนเทคโนโลยีนะ ซึ่งผมก็บอกแล้วว่า มันก็คงจะยากเพราะว่าธนาคารกลางเนี่ยถ้าไม่มีบทบาทเข้าไป ควบคุมกำกับดูแลนะปริมาณเงิน หรือรู้ทราบนะสภาพของเงิน ว่าไปทำอะไรบ้างที่ไหนอย่างไร ก็คงยากนะที่จะเกิดขึ้นมามันเราจะมองเห็นว่าริบ้าเนี่ย ได้ ตายไปรอบหนึ่งแล้วนะเมื่อประมาณปลายปีที่แล้วนะหลังจากที่คึกคักนะหลายท่านก็โอ้โหคิดว่าเตรียมจะแห่จองริบ้ากัน ซึ่งเป็นเงินดิจิตอลนะเป็นคริปโตเคอเรนซีตัวใหม่ซึ่งมีบทบาทโดดเด่นมากตอนนั้นมีประมาณ 20-30 บริษัทที่ร่วมกันนะที่จะ นำเสนอผลิตภัณฑ์คริปโตเคอเรนซีนะที่ชื่อว่า Libra ออกมาแต่ว่าสุดท้ายนะมันก็ตายไป แต่วันนี้นะ Libra ก็ได้ยินข่าวว่าจะ return นะฟื้นกลับมานะฟื้นกลับมาเพื่อจะมาแข่งกับดิจิตอลหยวน แต่ดิจิตอลหยวนเนี่ยมีความชัดเจนตรงที่ว่ามันถูก back ด้วยเงินสด คือเงินหยวนของจีนจริงๆแปลว่าท่านที่จะรับ นะเงิน ดิจิตอลหยวนเนี่ยท่านจะต้องมีเงินสดนะไปอยู่ในธนาคาร นะครับแต่ว่าไอ้ตัวเงินดิจิตอลหยวนเนี่ยมันไม่ใช่เป็นเงินอิเล็กทรอนิกส์นะมันไม่ใช่เหมือนกับเงิน อย่างเรามีเงินอยู่ในบัญชีแล้วเราก็เอาเงินไปทำการซื้อขายนะโอนผ่านซื้อขายนะเหมือนเรามีเงินบัญชีอยู่ในธนาคารพาณิชย์อย่างเงี้ยอันนั้นไม่ใช่นะ ดิจิตอลหยวนเนี่ยก็คือเป็นเงินชนิดหนึ่งแหละนะเป็นเงิน เขาเรียกว่าเงินหยวนนะเป็นเงิน ดิจิตอลนะแต่สมัยก่อนเนี่ยไอ้เงินลักษณะแบบนี้นะในจีนเขาก็มีอยู่แล้วล่ะนะที่มีการซื้อขายเฉพาะกลุ่มที่เรียกว่าเป็นกลุ่มปิดอะนะที่เขาจะมี อย่างเราจะซื้อขายเงินอย่างเงี้ยนะอย่างเช่นว่าเรามี พ็อกเก็ตของเราอะนะมันก็จะมีกลุ่มปิดของเรานะซึ่งเราจะสามารถใช้ได้นะเฉพาะในกลุ่มปิดของเรา นะเราก็ไม่สามารถจะไปใช้ได้โดยทั่วๆไปในสังคมนะแต่ว่าดิจิตอลหยวนเนี่ยตอนนี้มันออกมารับรองโดยธนาคารกลางของจีน PBOC มันถ้าผมดูจากรูปแบบแล้วก็แบบว่า จีนกำลังจะพยายามนะขยายอิทธิพลนะในการใช้เงินดิจิตอลหยวนเนี่ยนะไปในภาคส่วนต่างๆทั่วทั้งจีนซึ่งมีผู้คนอยู่มากมายมหาศาล และพยายามจะนำดิจิตอลหยวนเนี่ยไปสู่คู่ค้านะโดยเฉพาะโครงการที่จีนไปสัมพันธ์ด้วย อย่างเช่น Belt and Road Initiative นะหรือว่าต่างๆซึ่งแน่นอนฮะทางสหรัฐเองนะหลังจากที่เจอปัญหาว่า Libra เนี่ย มันไม่อยู่ในเกณฑ์ที่ธนาคารกลางหรือ Federal Reserve เนี่ยจะควบคุมได้นะตอนหลังก็เข้าใจว่ามีการปรับเปลี่ยนนะข้อกำหนดกฎเกณฑ์ต่างๆเพื่อทำให้ Federal Reserve เนี่ยเข้าไปควบคุมได้ แล้วสุดท้ายก็ต้องออกมาแข่งขันนะกับทางจีนอย่างแน่นอนผมจะบอกว่าสงครามการเงินโลกเนี่ยระอุ นะอยู่ข้างใต้นะครับในขณะที่โควิด -19 เนี่ยนะกำลัง เป็นข่าวที่ปรากฏออกมานะแต่ว่าไอ้เรื่องของสงครามการเงินการแข่งขันกันทางการเงิน สกุลใหม่โดยเฉพาะยุคนี้เป็นยุคดิจิตอลนะก็จะมีการสร้างเงินดิจิตอลใช้จ่ายการโอนผ่านทางอิเล็กทรอนิกส์ต่างๆและยิ่งถ้าเกิดสามารถทำให้มันเป็น World Digital Currency แล้วเนี่ยมันอาจจะมีบทบาทที่ไปเบียดบังดอลลาร์ของสหรัฐดังนั้นการแข่งขันกันครั้งนี้อาจจะมีความระอุ นะแล้วก็ คิดว่า นะมันน่าสนใจตรงที่ว่าอาจจะมีการนำเสนอนะไอ้ดิจิตอลหยวนเนี่ยให้เป็น World Currency นะแข่งขันกับดอลลาร์ขณะที่ดอลลาร์ถ้าจะออก Libra ออกมานะแต่สิ่งหนึ่งก็คือว่าดอลลาร์เนี่ยมันจะสามารถตั้งอยู่ได้หรือเปล่านะหรือว่าในที่สุดแล้วต้องฆ่าดอลลาร์ทิ้งให้เป็น local currency แล้วดันตัวใหม่ออกมาคือ Libra ให้เป็นเงินดิจิตอลเพราะในโลกยุคต่อไปเนี่ยมันคงไม่ใช่ โลกที่พกเงินสดเงินกระดาษต่อไปมันจะเข้ามาสู่ยุคของ Digital currency ซึ่งอาจจะ back ด้วยเงินสดหรือ back ด้วยทองคำนั่นคือมีการหนุนด้วยเงินสดหรือทองคำนะฮะเพราะฉะนั้นผมยังมองว่าถึงแม้จะเป็นโลกยุคดิจิตอลแต่มนุษย์ก็ยังพิจารณาอยู่ว่าอะไรเป็นสินทรัพย์ที่มีค่าเพราะฉะนั้นราคาทองคำผมมองว่ายังน่าสนใจในกรณีของ currency เงินกระดาษแม้แต่เงินหยวนเองถ้าวันหนึ่งมันหมดค่าไปนะหรือว่าเงินดอลลาร์เนี่ยหมดค่าไปเพราะฉะนั้นมันต้อง back ด้วยสินทรัพย์ที่มีค่านั่นคือทองคำ ดังนั้นนะก็ควรจะมีการกระจายความเสี่ยงไว้ โดยเฉพาะสิ่งที่ผมจะบอกก็คือว่า ผมเชื่อว่าการแข่งขันกันในทางสงครามการค้านะสงครามการเงินสุดท้ายจะนำไปสู่ความขัดแย้งนะซึ่งดูแล้วต่างฝ่ายต่างยึดมั่นถือมั่นแย่งอำนาจกันแข่งแย่งผลประโยชน์กันไม่ยอมลงให้กันยังต้องการชิงความเป็นเบอร์หนึ่ง เพราะฉะนั้นการที่จีนผงาดขึ้นมาแล้วท้าชิงกับสหรัฐสหรัฐก็มองว่าจีนนะเป็นปฏิปักษ์เป็นศัตรูหมายเลขหนึ่งของสหรัฐ ดังนั้นถ้าเราดูข่าวสารในช่วงนี้เราก็จะมองเห็นว่าสหรัฐเริ่มที่จะ ขึ้นภาษีนะสงครามการค้ากลับมาอีกรอบหนึ่งแต่สิ่งหนึ่งซึ่งระอุอยู่ข้างใต้โควิด -19 นั่นก็คือสงครามการเงินการชิงความได้เปรียบของเงินสกุลดิจิตอลนะ digital currency ระหว่างหยวนนะกับริบ้านะซึ่งคราวนี้นี่ริบ้าก็จะทำให้ธนาคารกลางสหรัฐสามารถเข้ามาควบคุมดูแลได้ ก็แข่งกันอยู่นะว่าใครจะ ชนะนะในเกมสงครามการเงินนะดิจิตอลอันนี้ซึ่งผมมองว่าในอนาคต จะเข้ามาแทนที่เงินกระดาษค่อนข้างแน่นอน อีกสิ่งหนึ่งซึ่งผมมองเห็นก็คือว่าความขัดแย้งนี้มันยังไม่จบเนื่องจากว่าความยึดมั่นถือมั่นนั่นเองสุดท้ายนะครับผมเชื่อว่าก็ต้องมีการ ขัดแย้งกันมากขึ้น และแม้แต่สุดท้ายเองของความขัดแย้งมากขึ้น นะความเป็นชาตินิยมก็จะกลับคืนมา แล้วหลายอย่างในประวัติศาสตร์ก็จะบอกว่าเมื่อมีความขัดแย้งมีชาตินิยมกลับคืนมามันก็นำไปสู่ การเผชิญหน้านะซึ่งผมก็เชื่อว่าในที่สุดแล้วเนี่ย นะการเผชิญหน้ามีโอกาสสูงที่ไปเจอกันที่กำลังทหารและอาวุธยุทโธปกรณ์ ดังนั้นสิ่งต่างๆนะครับที่พวกเราติดตามข้อมูลข่าวสารนะผมบอกได้อย่างเดียวว่าให้เตรียมกรณีที่เลวร้ายที่สุด เพราะผมมองแล้ว elite ก็คือชนชั้นบนนะแย่งผลประโยชน์กันแข่งแย่งชิงอำนาจนะความเด่นเป็นเบอร์หนึ่งของโลกนะเพราะฉะนั้น พวกเรานะประชาชนชั้นกลางและล่างนะเป็นเพียงแค่ ส่วนหนึ่งนะที่ทำให้สังคมอยู่ได้สำหรับมุมมองของอีลิทชนชั้นบนนะครับ แต่ผลประโยชน์ทั้งหลายทั้งปวงเนี่ยนะเขาก็แย่งกันนะแย่งกันชิงกันเพื่ออำนาจและผลประโยชน์ แปลว่าตราบใดที่ชนชั้นกลางและล่างยังมีประโยชน์ต่อเขานะเขาก็จะ โอเค แต่ถ้ามีความเสียหายเขาจะปล่อยทิ้งก็ได้ เพราะว่าสุดท้ายเขาเพียงต้องการแค่ผลประโยชน์นะเพราะฉะนั้นนี่คือสิ่งที่ผมมองเห็นจึงมาเล่าสู่กันฟัง จะได้มองเห็นว่าขณะนี้นะครับโควิด -19 เนี่ย มันเป็นที่ผิวๆแต่ลึกๆขนาดนี้ถ้าเราไปดูนะข้อมูลข่าวสารทั่วโลกเนี่ยมันมีข้อมูลใต้ดินอยู่เยอะ ซึ่งหลายครั้งมันจะเป็นข้อมูลที่อาจจะมีจริงบ้างเท็จบ้าง มีความคิดผสมปนเปบ้าง แต่ลึกๆแล้วเนี่ยมันก็คือเกมของการชิงอำนาจระหว่างมหาอำนาจ ระหว่างอีลิทนะระหว่างกลุ่มชนชั้นบน เพื่อต้องการให้ตัวเองเป็นเบอร์หนึ่งเพื่อต้องการให้ตัวเองมีอำนาจในการครอบครองโลกอยู่ดี ชนชั้นกลางและล่าง นะระวังแล้วกันนะครับ อย่าไป หลงมายาหรือสิ่งที่ ข้อมูลข่าวสารมากเกินไป ก็ระวังเขาสลับขาหลอก จะต้องมองให้เห็นนะว่าจริงๆแล้วเนี่ย เราจะต้องทำอะไรอย่างไรเพื่อปกป้องตนเองและครอบครัว สิ่งที่เขาทำให้เราเห็นเนี่ยนะต้องบอกว่าทั้งหมดทั้งปวงเนี่ย ผมมองเห็นว่าเขาถือประโยชน์ของเขาเป็นหลักสำคัญเสียมากกว่า เพราะเราดูจากลักษณะของธนาคารกลาง และรัฐบาลเนี่ยโดยมากก็คือตอบสนองกลุ่มชนชั้นบนอีลิทไม่ได้ตอบสนองคนส่วนใหญ่ของ โลกนี้นะครับ คือชนชั้นกลางและล่าง ดังนั้นระบบนี้มันมีคำถาม ว่ามันจะไปอย่างนี้ต่อหรือสุดท้าย นะครับ ธรรมชาติกรรมกฎไตรลักษณ์และพระเจ้า จะจัดการให้มันปรับเข้าสู่สมดุลใหม่ ซึ่งจะทำลายความหลง ของพวกเขา ที่เขาคิดว่าเขาควบคุมได้สุดท้ายมันจะควบคุมไม่ได้เป็นไปตามกฎไตรลักษณ์นะครับใครชอบฝากไลค์แชร์สนใจก็สามารถสมัครตามช่อง YouTube Channel อาจารย์เสก 5.0 5.1 นะครับต้องขอขอบคุณทุกไลค์ทุกแชร์ทุกติดตามรับสู่ช่องอาจารย์เสกเสมอมาก็ขอให้ฟังเราได้สติปัญญานะครับเราค่อยเจอกันใหม่คลิปหน้าสวัสดีครับ